กดตรงนี้ แล้วกดตรงนี้ มีกับเส้นมีกับขี้เฮ้ย ขี้แป๊บปี
สวัสดีค่ะ ทำอะไรอยู่คะ
เอาเฮ้ย
ไงไงไง
อย่าอย่าเนาะ
เฉันขอเอาสาสีแดงแล้วกันนะ
เอาสองอันเลย ก็มันไม่ได้ก็เอาสองอันก็ได้
อืม
ก็ไม่เกินคอนเสิร์ตอ่ะ
ในการแบบนี้ใช่ปะเนี่ย
พี่เพียว
เนี่ย
เออแบบนี้แหละกดให้แบบนี้แหละ
โอเค
อีกต่อไปที่มีสายแบบนี้ด้วยเหรอ อืม โอเค
นี่สวยว่ายชิว
พี่เพียว มันมีที่นอนที่สวยงามด้วยนะแบบนี้
เฮ้ยสวยอันนี้สวย
แบบนี้ด้วย
อืม ให้เราสร้างแบบไหน
อาจจะเดี๋ยวฉันถ่ายที่ที่ดู
นี่อันนี้ที่นอนฉัน สร้างสองอันป้าเราจะได้เป็นแฟนกันอะ
กดเลยเอา
เว้ยที่นอนหายเว็บไป
ไม่แล้วที่นอนก็ กลับด้านกลับด้าน
เออ เออ
ที่นอนกลับด้าน อ่ะ
โอ้ย กลับด้านเหมือนเดิม โอเคได้ละ
โอเค
เราจะได้นอนเป็นแฟนกัน
มีกับเส้นมีแต่ขี้
เธอสร้างแบบนี้ให้ฉันได้เหรอ
โอเค ได้
โอเค
สามารถปิดประตูได้ปั๊บเป๊บปิ๊บปั๊บ
เฮ้ยเปิดเปิดปิดเปิดปิดอยู่นั่นแหละ
อ่ายังไม่ได้เปิดปิดเลย
<laughs> เธอเธออยากซื้อหยอฉันปะ
ไม่อยากอาย
แต่แล้วก็ปิดประตูอือหือฝนตกในบ้านฉัน
อือหือ
โอ้ยสบายดีเล่นน้ำฝน
ว้ายแล้วไม่สบายเลยขี้ตา
โอ้ย เฮ้ยมีคนเข้าบ้านฉันออกไป
เอา ปิดประตูดิไม่ ทำไมไม่ปิดประตู
ปิดแล้ว
เอาไว้ แล้วตัวเองทำไม
<laughs>
เอาออกแล้วก็ปิดประตูสิเออพี่เพียว
นะครับ
ฮะ
เฮ้ยมีคนเข้าบ้านเธอ
เอาเซ็ตหยอกเหรอ หาเรื่องเหรอ
หาเรื่องเหรอฉันเป็นแฟนแล้ว
อ้าจะไปตูดตูด
ไม่ฆ่ามานี่มานี่เดี๋ยวจะฆ่าให้
พี่เพียวฉันมีอันนี้ด้วย
หืม
ไอศครีมเธอมีไหม
เออ ไหน
หมดแล้วมั้ง เอาทำไมเธอไม่มีอ่ะฉันงง
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละ
ปักกระเป๋า ฮ่า
เฮ้ยเมกัส ถ้าเราอยากเซ็ตหยอกกันเราก็มาเราก็ปิดประตูก็ได้เราเข้ามาแล้วเราก็ปิดประตูอ่ะ
อ่ะเปิดประตูให้หน่อยเซ็ตหยอกกัน
ปิด
เซ็ตหยอกกัน เอาหน้าแบบเซตหยอกก่อนนะ
อืม
หน้าแบบเซตหยอก
ใช่
เธอมีไหม
อืมมีดิ
โอ๊ยเจ็บไม่ได้
ฉันฉันก็เป็นอันนี้รู้ปะ
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ วังกาวังกา X A
ฉันเป็นอันนี้
รอแป๊บนะ แต่เราหอกขวัญกัน one two I want your call เอ๊ มีกับเส้น พี่เพียดูนี่
ฉันยังไม่หายเลยดูดิ
กินไอศครีมก่อน ร้อน
ฉันไม่กินหรอก
เจไม่มีไอศครีม
<laughs>
มีกับเส้นมีแต่ขี้
นี่
พี่เพียวพี่เพียวเธอสามารถแต่งไฟได้ด้วยนะก็เธอไม่มีไฟอ่ะ
อืม
นี่
ไม่ต้องอ่านนานครับอ่านสั้นๆก็พอ
โอเคเดี๋ยวฉันทำให้อีกไหม
จะโหลดจะ เพราะว่ามันจะมันจะโหลดนานเวลา
ไม่ครับเธอนั่งอีกแล้ว
อะไรนะ
เธอสร้างให้ฉันอะ
ไปแล้วเอาไม่ได้ ชูรีโกก็เพียวมีอ อะไรนะ
นี่ ไอ้กัส
นี่เหรอ พี่เพียวเราหมดเซ็ตหยอกกันแล้วนะ
อืม
ฉันหมดแรงแล้ว
ฉันก็หมดแรงเหมือนกัน
ออกไปเราจะไป
ก็ save ยังอ่ะ
เราจะ ไปเก็บบ้าน
save save ยังอ่ะที่เล่นอ่ะ save ยัง
ยัง
save เลยมันจะไม่ต้องยาวมาก
เรื่อง
save รหัสใหม่ save รหัสใหม่กัด
เซ็ตตรงไหน
ไม่รู้เหมือนกัน